What is that?
ฮะ สบายดี ตอนนี้อยู่ฮ้านเอื้อกุ้ง มาซื้ออั่นปิ้ง ปิ้งจีนกับมัน ปิ้งเอ็น ฮะ เนี่ย มาเลยเด็กน้อย ซื้อยำจีนบีน้อย จะเอาจังไหม สิบไม่บ่ สบายดีแด้ นี่ฮาว
你好。
นี่ฮาวนี่ฮาวมา โรงเรียนก็สอนเหรอ
What is that?
ไม่สอน มีภาษาอังกฤษบ่ เออพอแซด เดาได้บ่
น่าจะได้ที่บอก
เนี่ย
บางอันจะได้บางอัน
อืมอืม
บางอันจะได้บางอัน
มามามาเกี่ยม กินอัน ปิ้ง ปิ้งจีน ปิ้งเอ็น โอเคเหรอเพิ่ง โอเคโอเค โอ้ยเอาไว้ให้คุณบิวก่อนนะ ลูกฉันก็กินนะ
เอ้า
อืม
ปกติ
เสียงยนต์ ตั้งลุมดูเพิ่ง
เออตั้งรวม
ไหวนะมันนั่น อืม
ในวันที่เข้าไป
อืม วันนี้คนบ่หลาย
บ้านไผ่ เออกุ้งเหรอ อ๋อหลายไปเลยหากระสามโมง
ไม่หรอ
เออ
ไปเปลงจอให้นะหวาน ห้าแสนห้าสิบพัน อยู่สังเจียง
เท่าไหร่
ห้านเชื่อนกับทางเลย แบดเพื่อนอยากอันเสื่อมนะวะ แม่นบอก
อืม
อันแบดหันถ้าสิเปลี่ยนหันสามแสน ตัวธรรมดา
สามแสน
อืมเขาทำ ราคาเรา
นั่นเป็นอีหยังกระดักกระโดด
เออ
นะ ให้เอาแท้มันเนาะ
พังถึกพังแพงเราก็ให้หลายแบบนี้แหละ
อืม
บัตรคนอื่นน่ะเขาเจ้าให้ค่ะให้ช่วงสามต้น แบบไปชื่อให้อื่นหน่อยเนาะ อืมหวาน
นี่ไม่ป้าขัวนี่
อืม
หายางไปเอาข้าวปุ้นดู
ไม่ใช่อะ
อยู่ถัง ใส่จานมาเด้อตัดมาความเด้อ
ทางแบบ
ทางอันสีแดงบ่สุเจ้าเอิญ มันบ่
อุ้ยทางหยังก็เปิดเบิ่ง
มันมีถุงข้าวปุ้นอยู่นะ
ก็เห็นทางนี้ก็มีทางนี้
คันบ่มีอยู่ห่างกับอยู่โต๊ะน้ำเพิ่งจับออกมา
ดูทางนี้ เป็นอย่างนั้น
อยากกินเลือดแป้ง
โอ้
เลือดแป้ง ต้มเป็ด ลาบ เพื่อนน่ะแล้วแบบเปลี่ยนห้านี้ไปถามห้านี้ก่อน แต่ก็จะช่วยให้มันเพ มันเข้าห้าน
จ้ะ
อืม บอกว่าตัดมาพร้อม ขวนั้นเดี๋ยวเพิ่นคือบ่กินซั่น
แป๊บหนึ่งแม่
ขวไงเปิดเส้นใหญ่เพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นสิเฮ็ดว่ะ บ่
ไม่เอา
เพิ่นว่าเพิ่นสิเฮ็ดเฝอ
<coughs> ป้าเห็นแล้วแล้วนะ
แต่ว่าบ่ได้กิน ดับแล้วเลยว่ามันยังถ่ายอยู่ ชิมเลยค่ะ
ไม่ได้มาตู้นี่มันผักอันนี้
ค่ะไหม
แหนมบ่มีอัน ผักเพียวไว้
ข้อยก็ได้เขี่ยบักเผ็ดออกให้ข้อยแหน่ เผ็ด เป็นแปลก
แล้วนู่นหน้าบ้านหน้าบ้านเขาบ่มีของแถวใช่ปะตามมา
มีข้อยก็ว่ามันมีผักแพรว
เพิ่นยังจื้อเสียเนาะ ยัง ยังจื้อคำลาวอยู่วะยังเว้าได้อยู่วะ บ่ได้ ลืมแล้วแหละเนาะ
ๆว่าค่ะ
ไอ้นิกกี้
คืออยู่ คือพอคร่าว
มันคือป้านางกับเอ้ยมีนาเนาะ เว้าลาว แล้วก็เก่งเนาะเอ้ยมีนา เว้าภาษาลาว
การเรียนรู้ของคน
หึ
การเรียนรู้ของคน
ไอ้บิวเขียนหนังสือ
บ่ คือบ่คือบ่
โดย โดย ชอช้างหางยาวเด้อลูก ยอยุง
คือบ่
โดย ดอเด็ก
คือบ่
โดย
ฮ่าโดนเด็กว่ะ
แล้วก็เขียนกอไก่ลงมาลูก
คือบ่
เอ้า กอไก่ก็ต้องมีหัวตั่วลูก
นะ
โดย สครูบอกให้เขียนอั่นน้อยน้อย
คือบ่ คือ
บ่ถูก บ่ถูกลูกก็ลึบ ลึบโลด
มันมันเป็นสี่เหลี่ยมอ่ะ
โดย